โรงเรียนบ้านนาหลู่เหล่าตอง อำเภอคำเขื่อนแก้ว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขตหนึ่ง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา โรงเรียนบ้านนาหลู่ ชื่อเดิม เริ่มตั้งขึ้นเมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก โดยเป็นโรงเรียนสาขาโรงเรียนประชาบาลตำบลนาแก วัดบ้านบกน้อย ต่อมาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ได้รับอนุมัติให้เปิดขยายการศึกษาถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ในโครงการโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา โรงเรียนบ้านนาหลู่เหล่าตอง ตั้งอยู่บ้านนาหลู่ เลขที่ หนึ่งเก้าห้า หมู่ที่ สาม ตำบลนาแก อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร อยู่ห่างจากอำเภอคำเขื่อนแก้วประมาณ ยี่สิบสาม กิโลเมตร ระยะทางจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขตหนึ่ง ประมาณ ห้าสิบสี่ กิโลเมตร หมู่บ้านในเขตบริการมีทั้งหมด สอง หมู่บ้าน บริหารงานโดยนายกิติชัยศิริเกต ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบกน้อยหนองแคหนองแปน รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาหลู่เหล่าตอง จำนวนบุคลากรทั้งสิ้น สิบ คน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัยถึงมัธยมศึกษาตอนต้น มีนักเรียนทั้งสิ้น แปดสิบเจ็ด คน สิบเอ็ด ห้องเรียน การบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านนาหลู่เหล่าตอง ใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม อยู่ภายใต้วิสัยทัศน์ที่กำหนดร่วมกันที่ว่า โรงเรียนบ้านนาหลู่เหล่าตอง บริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม ก้าวทันเทคโนโลยี นักเรียนมีคุณธรรม นำความรู้สู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ ก้าวทันอาเซียน บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และพัฒนาครูสู่มืออาชีพ จากเป้าหมายในการจัดการศึกษาที่กำหนดร่วมกันดังกล่าว โรงเรียนบ้านนาหลู่เหล่าตองได้นำมาเป็นหลักในการดำเนินการบริหารงานสี่ด้านดังนี้ หนึ่ง การบริหารงานวิชาการ โรงเรียนบ้านนาหลู่เหล่าตอง จัดการเรียนรู้โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้เกิดการพัฒนาทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ควบคู่กับการจัดกิจกรรมที่ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม เน้นคุณลักษณะที่พึงประสงค์ และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมให้นักเรียนเรียนรู้ รู้จักรักษาสุขภาพอนามัย และกิจกรรมเสริมสร้าง คุณค่าด้านกีฬา ดนตรี และศิลปะ ทั้งในและนอกสถานที่ สร้างจิตสำนึกให้ผู้เรียนในการอนุรักษ์ ภาษาไทย ศิลปะ วัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี ภูมิปัญญาไทย ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผลการทดสอบ อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ผลการทดสอบ เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม มีค่าเฉลี่ยสูงขึ้น สอง การบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนบ้านนาหลู่เหล่าตอง มีการจัดทำแผนกลยุทธ์เพื่อพัฒนาการศึกษา วิเคราะห์ความเหมาะสม การเสนอของงบประมาณ การจัดสรรงบประมาณ ยึดหลักความโปร่งใส ตรวจสอบ ติดตามการใช้เงินและผลงาน การระดมทรัพยากร ส่งเสริมสนับสนุน กองทุนเพื่อการศึกษา บริหารการเงินสอดคล้องกับบัญชี จัดทำระบบฐานข้อมูลสินทรัพย์สถานศึกษา และปรับปรุงภูมิทัศน์ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนได้รับงบประมาณสนับสนุนจากชุมชนในการปรับปรุงใต้ถุนอาคารเรียนด้วยงบประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท สาม การบริหารงานบุคคล โรงเรียนบ้านนาหลู่เหล่าตองส่งเสริมให้บุคลากรมีการพัฒนาตนเองด้วยวิธีที่หลากหลาย อาทิเช่น การศึกษาดูงาน การทัศนศึกษา การอบรมสัมมนา ทางด้านความรู้ ทักษะ และเจตคติ ส่งผลให้ครูสามารถพัฒนากระบวนการ การจัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ อย่างครูมืออาชีพ ตลอดจนสร้างขวัญและกำลังใจแก่บุคลากรอย่างสม่ำเสมอ สี่ การบริหารงานทั่วไป โรงเรียนบ้านนาหลู่เหล่าตอง จัดบริหารองค์กรแบบมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ทั้งบุคลากรภายในและชุมชน เพื่อให้เกิดความรับผิดชอบต่อการศึกษาร่วมกัน จัดระบบข้อมูลสารสนเทศ จัดระบบงานธุรการ จัดระบบการบริหารงานและพัฒนาองค์กร พัฒนาอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม และประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองอย่างสม่ำเสมอ จากการทุ่มเทกำลังแรงกาย แรงใจของบุคลากรโรงเรียนบ้านนาหลู่เหล่าตอง ตลอดจนได้รับความอนุเคราะห์จากผู้ปกครองนักเรียน ชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ทำให้โรงเรียนบ้านนาหลู่เหล่าตอง มีผลการปฏิบัติงานที่นำมาซึ่งความภาคภูมิใจ สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนและชุมชน จนเป็นที่ยอมรับและความภาคภูมิใจให้แก่โรงเรียนเป็นอย่างดียิ่ง